โอ้โห ท่านเศรษฐี ไปรวยมาจากไหนเนี่ย
โอ้ ทองกำลังขึ้นพอดีเลย <laughs> อุ้ย ท้องร่วงเฉียบพลัน ว้า
ไอ้ท้องร่วงเฉียบพลันไม่เท่าไหร่แหละแต่ถ้าท้องร่วงเฉียบพลันเนี่ยมีโอกาสตายได้นะ
แน่
โอ้โหเมียรู้ไหมเนี่ยว่างานเยอะขนาดนี้
ก็พอรู้เอ้ยไม่รู้ครับพี่โอ้โหงานเข้าพอดี ไอ้เรื่องเมียไว้ก่อนครับเอาเรื่องงานก่อนตอนนี้งานมาที่หนึ่งครับพี่
ขอหน่อยได้ไหม
เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมก่อนพี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับโอ้โห
What the Healthy Season 2
รายการเพื่อสุขภาพผ่านทางช่องทางออนไลน์ครับ พี่ เมื่อกี้ที่คุยตรงเนี้ยแวบๆท้องร่วงหรือท้องร่วงเฉียบพลันเนี่ยอันตรายเหรอพี่
อันตรายเลยครับผมใครที่ตั้งแต่เล็กจนโตนะไม่เคยมีอาการท้องร่วงเฉียบพลันนะถือว่าเอา
ไหนๆก็คุ้นเคยกับโรคนี้เป็นอย่างดีนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลมากเวลาปวดท้องจุดๆทีไรเนี่ยก็ดื่มเกลือแร่นอนพักตามสเต็ปพี่หมอพอมีข้อมูลเกี่ยวกับโรคท้องร่วงเฉียบพลันไหมครับ
มีสิครับไม่ว่าโรคไหนๆผมก็หาข้อมูลมาให้คุณได้แต่วันนี้นะครับเอาข้อมูลเรื่องโรคท้องร่วงเฉียบพลันกันก่อนนะครับ โรคท้องร่วงเฉียบพลันเนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสุขอนามัยไม่ดีครับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้จะถ่ายอุจจาระเหลวหรือเป็นน้ำตั้งแต่3ครั้งขึ้นไปใน1วันผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับจะมีอาการไม่รุนแรงและมักจะหายได้เองครับโรคท้องร่วงเฉียบพลันอาจเกิดจากสาเหตุอื่นเช่นการแพ้อาหารโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเป็นต้นนะครับ ถ้าถ่ายอุจจาระเป็นน้ำปริมาณมากและมีอาการของภาวะขาดน้ำเช่นปากแห้งคอแห้งมึนศีรษะปวดท้องรุนแรงอาเจียนบ่อยจนกินอาหารและน้ำไม่ได้ถ่ายอุจจาระ6ครั้งขึ้นไปใน1วันหรือถ่ายอุจจาระเป็นมูกเลือดหรือเป็นเลือดสดควรรีบไปพบแพทย์ทันทีครับ
เดี๋ยวพี่ไอ้โรคท้องร่วงเนี่ยต้องพบแพทย์เลยเหรอครับ
คุณก็พูดเป็นเล่นไปถ้าว่าเราเป็นโรคท้องร่วงเฉียบพลันจนถึงขนาดที่ว่าเสียน้ำและเกลือแร่ปริมาณมากนะเราอาจจะช็อกหมดสติเสียชีวิตได้เลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นโรคท้องร่วงเฉียบพลันรักษายังไงได้บ้างครับต้องไปพบแพทย์ทุกครั้งเลยไหมครับ
จริงๆเราสามารถที่จะรักษาตัวเองที่บ้านก็ได้นะครับ ชงน้ำเกลือแร่ ORS ดื่มหรือถ้าเรามีอาการปวดท้องก็กินยาแก้ปวดท้องหรือท้องเสียมากๆก็กินยาลดการท้องเสียได้และถ้ามีอาการรุนแรงมากจนถึงขนาดที่จะต้องไปหาหมอเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมเช่นถ้าเจอพยาธิก็กินยาถ่ายพยาธิถ้าเจอแบคทีเรียก็กินยาปฏิชีวนะหรือหมอเขาอาจจะให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำถ้าเรามีการสูญเสียน้ำในปริมาณมากครับ
ค่อยยังชั่วครับพี่เพราะผมเองก็ไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกมากฮะ ถ้าให้เลือกได้นะครับผมเลือกประคองอาการรักษาตัวอยู่ที่บ้านดีกว่าครับ แต่ถ้าเลือกได้จริงๆนะฮะขออย่าป่วยเลยดีกว่าพี่
เราสามารถที่จะป้องกันได้ด้วยนะครับโดยการกินอาหารที่สะอาดปรุงสุกดื่มน้ำที่สะอาด ล้างผักและผลไม้ ล้างมือก่อนที่จะรับประทานอาหารและออกจากห้องน้ำและอย่าลืมนะครับ ภาชนะและเครื่องใช้ต่างๆ จะต้องมีการทำความสะอาดด้วย และที่สำคัญอาหารที่ปรุงไว้เป็นระยะเวลานานๆ และเก็บไม่ถูกวิธี อย่ากินเด็ดขาดทำได้ใช่ไหมครับ
สบายมากครับพี่หมอ งี้แสดงว่า keyword ก็คือการรักษาความสะอาดสินะครับ งี้ถ้าท้องเสียถ่ายเหลว ผมจิบเกลือแร่ออกกำลังกายแทนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำเกลือแร่ที่ใช้สำหรับการออกกำลังกายเนี่ยจะมีปริมาณของน้ำตาลเนี่ยสูงกว่าครับ และมีปริมาณโซเดียมต่ำกว่าเกลือแร่ ORS เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเข้าไปอาจจะท้องเสียมากขึ้น เพราะฉะนั้นการจิบเกลือแร่ ORS ถือว่าดีที่สุดครับ
เป็นแบบนี้นี่เอง เข้าใจผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะได้รับสาระดีๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคท้องร่วงเฉียบพลันกันแล้วนะครับ
กสทช.ใส่ใจ อยากให้คนไทยทุกคนห่วงใยสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ
ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอย่าลืมปรึกษาหมอและบุคลากรทางการแพทย์ครับ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนฮะกับรายการ What the Healthy ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ไปวิ่งราวมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมา
เอาล่ะ
ใส่5วันก็ดำแล้วทองปลอม
เคยเห็นป้าเขาใส่อยู่แถวตลาดพลู